สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ช่วงที่จังหวะดาวอาทิตย์ สถิตภพวินาศตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม จนถึงวันที่ 16 มกราคม ได้ตำแหน่งเทวีโชคนะคะ ชาวมังกรค่ะนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะมาจากภพมรณะด้วยนะคะ ในหลาย ๆ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง มีโอกาสช่องทางการงานนะคะงานจะมีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดี งานใหม่ ๆ นะคะ บางท่านได้ย้ายงาน หรือคุณอาจจะกำลังมีเป้าหมายใหม่ในชีวิตได้นะคะ ชาวมังกร ส่วน วินาศไปเล็งอรินะคะ ปัญหาเราจะมองในสองมุมมองคือปัญหาเริ่มจบสิ้น การจบสิ้นปัญหา หรือมีปัญหาก็หมายถึงศัตรูแพ้ภัยนะคะ นั่นคือมองในมุมแรก อีกหนึ่งมุมมองก็ระวังศัตรูที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะ หรือจะมีใครสักคนหนึ่งที่จ้องผิดใจกับคุณ หรือจ้องทำลายชื่อเสียงคุณนะคะ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยดาวเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ อันนั้นก็ควรระวัง ส่วนช่วงนี้จะมีจังหวะในเรื่องของการได้จับจ่ายใช้สอย ซื้อใช้เงินนะคะ ซื้อของใหม่เข้าบ้านได้ไหมได้นะคะ ของเก่าชำรุดเสียหายนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดอะไรอย่างนั้นได้หมดทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ชาวมังกรช่วงนี้จะมีเกณฑ์การเดินทางแบบปุบปับ นะคะ หรือคุณอาจจะได้โยกย้ายงานนะคะ ได้โยกย้ายงานไกลบ้านนะคะ หรือถ้าไม่ได้ไกลบ้าน ใครที่อยู่ไกลบ้านก็อาจจะหมายถึงการได้เปลี่ยนแปลงกระทันหันอารมณ์ประมาณนั้นได้นะคะ ส่วน เด่นมากๆเลยค่ะ ก็คือคุณจะมีโอกาสได้งานทางเลือกใหม่เป้าหมายใหม่นะคะ ที่เรียกว่าใครคาดหวังงานอยู่ก็จะมีโอกาสงานอีกหนึ่งทางเลือก หรือจะมีใครเข้ามาช่วยคุณนะคะ ช่วยคุณจังหวะช่วยนะคะ ได้แบบเป็นโชคแบบปุบปับได้ก็มีนะคะ ช่วงนี้ใครต้องการปรับปรุงที่ทำกินจะมีโอกาสปรับปรุงที่ทำกิน หรือคุณต้องการย้ายที่ทำกินก็จะมีโอกาสได้ย้ายที่ทำกินด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายจะไปกับอะไรเงิน จะไปกับบ้านค่ะนะคะ จะไปกับบ้านจะไปกับการเดินทาง นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นหรือค่าใช้จ่ายการลงทุนนะคะ เป้าหมายโอกาสนะคะ ตรงนี้ และก็บางท่านก็จะมีในมองในมุมมองว่าอาจจะได้เงินแปลกๆ เงินเก่าๆ เงินแบบไม่คาดคิด เงินแบบไม่คาดฝัน เงินทรัพย์สินนะคะ ตรงนั้นก็เกิดขึ้น ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในเรื่องของ งานเงินโชคลาภกัน เป้าหมายชีวิตค่ะตอนนี้ชาวมังกรกำลังจะมีเป้าหมายชีวิตหมายถึงอยู่ดีๆพลังของคุณคุณรู้สึกเฮ้ยฉันต้องการทำอะไรใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆนะคะมาจากความสามารถของตัวเองหรือช่วงนี้ตัวตนของคุณคุณรู้สึกว่าคุณมีพลังมีความสามารถที่อยากจะเริ่มต้นบุกเบิกทำอะไรใหม่ๆได้ไหมได้นะคะ สำหรับการเงินค่ะบางท่านต้องเอาเงินของตัวเองออกมาใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย อุ้ย นะคะ ใช้จ่ายในเรื่องของชำรุดเสียหาย ได้อยู่นะคะได้อยู่ทั้งนั้น นะคะใช้จ่ายเงินในเรื่องของการทำบ้านใช้จ่ายเงินในเรื่องของการซื้อของเข้าบ้านได้ทั้งนั้นเลยค่ะนะคะตรงนี้ด้วยของชาว มังกรนะคะส่วนบางเคสนะคะส่วนบางเคสก็จะมองในมุมมองว่าบางท่านมีเกณฑ์การปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงยกย้ายที่ทำกินได้หมดนะคะตรงนี้ มังกรจะมีในเรื่องของอะไรที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ๆกับคุณซึ่งมันเป็นเรื่องของการมันเป็นเรื่องของจริตมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันหมายถึงการท้าทายความสามารถของคุณด้วยและมันอาจจะเป็นเหตุที่แบบว่าทำให้คุณได้มีความรู้สึกว่า มันเป็นแรงกระตุ้นนะคะแรงเร้าใจเรื่องตื่นเต้นอะไรอย่างนั้นนะคะมีโอกาสมากๆนะคะส่วนบางท่านมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนนะคะมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ และก็บางท่านอาจจะได้เงินอะไรบางสิ่งบางอย่างเงินจากที่ไกลนะคะได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้เงินจากที่ไกลได้ หรืออารมณ์ประมาณว่าอยู่ดีๆได้เงินจากที่เรา ลงอะไรเอาไว้ยาวๆไปแล้วก็ได้นะคะตรงนั้นส่วนใครที่ต้องการ อยากจะยื่นเรื่อง นะคะยื่นสินเชื่อยื่นเรื่องกู้ จะมีโอกาสด้วยนะประกรณ์แล้วก็มองในมุมกลับช่วงนี้ก็จะจ่ายเงินนะคะมองในมุมกลับช่วงนี้จะจ่ายเงินหรืออารมณ์ประมาณว่าช่วงนี้จะมีใครเข้ามาส่งเสริมคุณในเรื่องของการเงิน และที่สำคัญตรงนี้เขาฟ้องมาว่าชาวมังกรค่ะนะคะช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็จะมองในมุมมองว่า คุณอาจจะมีติดต่อกับใครแบบไม่เปิดเผย นะคะ ตรงนี้จะมีโอกาสด้วยนะคะติดต่อกับใครก็ได้ที่ไม่เปิดเผยนะคะติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่แอบส่งเสริมสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังในเรื่องของงานโอกาสใหม่ๆมีโอกาสแบบว่ามีโชคเกิดขึ้นเลยในเรื่องของงานนะคะตรงนั้นได้ด้วยชาวมังกรค่ะนะคะ ก็ระวังมีใครที่จ้องขัดแย้งคุณนะในสายงานได้นะคะในสายงานได้คนใกล้ตัวได้นะคะ ตรงนี้ระวังมีใครจ้องขัดแย้งคุณ ส่วนมังกร ค่าใช้จ่ายซื้อของใหม่เข้าบ้าน เครื่องใช้ไฟฟ้าชำรุดอยู่ดีชำรุดเสียหายได้ทั้งนั้นเครื่องมือสื่อสารได้ทั้งนั้นนะคะตรงนี้ได้เครื่องมือสื่อสารใหม่ก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของงานน่าจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะเรื่องตรงนี้จังหวะตรงนี้มันมาแล้วจังหวะทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆนะคะส่วนในเรื่องของความรัก <coughs> ความรักค่ะ คู่รักครอบครัวเป้าหมายใหม่โปรเจกต์ใหม่ นะคะคู่รักครอบครัวซื้อของใหม่เข้าบ้าน นะคะอารมณ์ประมาณนั้น งานทางเลือกงานคู่ขนานงานอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักระวังนะคะใครที่มีปัญหาความรักระวังจุดเปลี่ยน โดยเฉพาะ ตั้งแต่30เขาเรียกว่า30ธันวาไปแล้วระวังมีจุดเปลี่ยน ระวังมีเหตุเกิดไม่คาดคิดไม่คาดฝันดาวอาทิตย์ก็มากระตุ้นด้วยเพราะดาวอาทิตย์ก็โยกถึงดาวประจำตัวของคุณด้วยก็มากระตุ้นด้วย นะคะเพราะเดี๋ยว30ดาวศุกร์ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวคุณกับมันเป็นในเรื่องของ มันเป็นเรื่องของปัญหาอยู่แล้วนะคะศุกร์กับเสาร์คู่เส้นศัตรูแล้วมีดาวอาทิตย์มาโยกถึงก็หมายถึงจุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นความลับไม่มีในโลกเกิดขึ้นนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นทำให้คุณตกอกตกใจหรือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นได้ส่วน บางท่านก็รับรู้บอกแล้วว่าความลับไม่มีในโลกรับรู้ว่ามีบุคคลอื่นเข้ามา ส่วนสำหรับคนที่โสดมีตัวเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่จุดเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นเช่นกันนะคะส่วนบางท่านก็มองว่าคุณอาจจะมีเสน่ห์มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือกแต่คุณก็ยังอยู่ในช่วงของคนที่ว่า อารมณ์ของชาวมังกรเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกเฟ้น นะคะตรงนี้คุณก็อาจจะอยู่ในสถานะของว่าขอเลือกไปก่อนหรือมีคนคุยแบบไม่เปิดเผยได้นะคะตรงนี้มีคนคุยแบบไม่เปิดเผยคือ1คน2คน3คนตัวเองก็ยังขอเลือกอารมณ์ประมาณนั้นทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวมังกรค่ะนะคะจะเจาะลึกเรื่องของงานเงินแล้วก็โชคของคุณนะคะ ที่ จริงๆแล้วอยากจะเจาะในเรื่องของความรักมากด้วยแต่ความรักตรงนี้ฟ้องไปแล้วในตำแหน่งจะมองในมุมมองของคนที่มีปัญหาความรักนะคะ อาจจะเปิดในเรื่องของคนที่มีปัญหาความรัก มาดูกันค่ะในเรื่องของงาน หรือ ช่วงนี้บางท่าน งานคู่ขนาน งานทางเลือกใหม่ นะคะจะมีใครเข้ามาส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลังให้คุณได้มีโอกาสอยู่ดีๆได้งานทางเลือกใหม่ใครคาดหวังงานอยู่ดีๆก็จะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์คุณอยู่เบื้องหลังเช่นกันนะคะ ให้ด้วยความเขาเรียกว่าอะไรเป็นการช่วยด้วย เมตตาช่วยด้วย ดวงอุปถัมภ์อะไรแบบนั้นก็ว่ากันนะคะและชาวมังกรช่วงนี้ความคิดของคุณรู้สึกว่าโลดแล่นคุณอาจจะมีเป้าหมายใหม่คุณอาจจะมีโอกาสได้ทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะงานทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะคือข้อดีของคุณนะคะ ข้อดีก็คืออยู่ดีคุณอาจจะปิ๊งไอเดียของคุณก็ได้หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ ตัวเองมีความสามารถพิเศษทางด้านไหนมีอีกหนึ่งช่องทางรายได้นั่นแหละค่ะคือจังหวะชีวิตของคุณที่คุณอาจจะมีโอกาสนะคะมีงานคู่ขนานเข้ามาจากความคิดของคุณเองมาจากความสามารถของคุณเองบางท่านมีเกณฑ์การจบงานเปลี่ยนงานย้ายงาน นะคะ การออกงานใครที่ต้องทำงานไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกล ต่างๆ นะคะจะมีโอกาสที่ดีมากๆการติดต่อคู่ค้าคู่ธุรกิจต่างถิ่นแดนไกล นะคะต่างถิ่นแดนไกลการค้างานออนไลน์ยังได้เลยการเปิดร้านค้าอะไรอย่างนั้นอะร้านค้าร้านอะไรก็แล้วแต่ใครที่ต้องทำงานต่างถิ่นแดนไกลหรืออยากจะเปิดธุรกิจนะคะหรือทำธุรกิจไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลอย่างเงี้ยมันเป็นโอกาสของคุณนะคะของชาวมังกร ส่วน มังกรช่วงนี้ในสายงานระวังนิดนึงนะคะจะมีคนจ้องดิสเครดิตคุณอยู่นะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ย ไปเล็งอริ ก็เลยจะมองในมุมมองว่ามีใครสักคนหนึ่งที่แอบไม่กินเส้นกับคุณก็ได้ นะคะแอบใส่ความคุณได้ หรือแอบ อิจฉาก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยแต่ก็มองว่าต่อให้มีปัญหานะคะวินาศเล็งอาริมันก็คือศัตรูแพ้ภัยนี่แหละปัญหาตรงนั้นนะมันจบสิ้นได้นะคะ ช่วงนี้พ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจอาชีพส่วนตัวต่างๆช่วงกำลังทำเงินนะโชคมานะคะโชคมาแล้วเป็นเทวีโชคนะคะดาวที่ได้ตำแหน่งนี้มันเป็นเทวีโชคก็หมายถึงว่าคุณจะโชคดีมากๆถ้าคุณได้ มีเป้าหมายใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆหรืองานคู่ขนานกันไปก็นำพาการเงินมาให้ช่วงนี้สามารถรวบรวมเงินได้นะคะและบางท่านช่วงนี้มีโชคใหญ่มากๆโชคแบบปุบปับโชคแบบไม่คาดคิดโชคแบบผู้ใหญ่ช่วยส่งเสริมอยู่ลับๆอยู่เบื้องหลังนะคะอารมณ์ประมาณนั้นจะมีโอกาส ทีนี้เรามาดูกันค่ะนะคะเรามาดูกันในเรื่องของ การเงินค่ะ การเงินการทอง มีเงินเข้ามาให้หมุนเวียนค่ะ นะคะถึงแม้ว่าคุณจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินอยู่ดีๆมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินแบบปุบปับที่เซ็งบ้างอะนะคะที่เซ็งบ้างเรามองว่าเซ็งบ้างก็น่าจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันชำรุดเสียหายภายในบ้านแล้วเราได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านและบางท่านจะมีในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์เก่าทรัพย์มรดกเงินเก่า ได้ไหมได้นะคะเงินเก่าๆได้ทั้งนั้น หรือบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายในการทำบ้านปรับโครงสร้างบ้านปรับพื้นที่ที่ทางที่ดินนะคะตรงนั้นเกิดขึ้นได้หรือบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรการได้ที่ทำกินใหม่ ได้ด้วยค่าใช้จ่ายจะนอกเหนือจากไปกับบ้านก็อาจจะไปกับเครือญาตินะคะตรงนี้ หรือค่าใช้จ่ายของคุณจะไปกับการลงทุนธุรกิจใหม่ๆคุณอาจจะมีเป้าหมายคุณอาจจะมีที่ทางที่ดินนะคุณอาจจะปล่อยเพิกเฉยแล้วมันไม่ได้เป็นเงินขึ้นมาคุณนั่นคืออีกหนึ่งงานคุณอาจจะไปจับธุรกิจเกี่ยวข้องกับที่ทางที่ดินบ้านปล่อยเช่าที่ปล่อยเช่าทำอสังหาอะไรก็ว่ากันไปนะคะงานรีโนเวทบ้านงานมือสองอย่างนี้ก็ยังได้นะคะตรงนี้และบางท่านจะมีค่าใช้จ่ายการเงิน การเดินทาง นะคะ การเดินทางการเงินตรงนี้บางท่าน จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันมีเป้าหมายใหม่ละนะคะฉันทำงานอยู่ดีฉันอยากจะไปเรียนต่อละ เรียนสายสาขาสายวิชาชีพอันนี้ได้ด้วยนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลนะคะ ชาวมังกรจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนเครือญาติด้วยหรือจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรการอยากจะ อยู่ดีต้องซ่อมรถ อยู่ดี จะเอารถใหม่อะไรอย่างนั้นนะคะมังกร เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชค โชคมังกรมีอะไรบ้างมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ เชื่อว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ อยู่เบื้องหลังคุณ ส่งเสริมคุณ หรือโชคของคุณมันคือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้สร้างเงินให้กับคุณได้สร้างความรวยให้กับคุณได้ นะคะแต่ที่สำคัญคุณระวังนิดนึงคนที่เราไว้ใจคนที่เราไว้ใจต่างๆนานาเนี่ย ระวังเขาจ้องดิสเครดิตเราแต่ก็มองว่าไม่น่าจะเป็นอะไรตัวตนของคุณคุณเอาอยู่อยู่แล้วด้วยความสามารถของคุณอยู่แล้วนะคะด้วยประสบการณ์ชีวิตของคุณอยู่แล้วนะคะแต่อีกหนึ่งอย่างมองในมุมดีก็คือคุณจะมีใครเข้ามาส่งเสริมคุณอยู่เบื้องหลัง นะคะให้คุณได้โชคโอกาสใหม่ๆงานใหม่ๆตรงนั้นเขาเรียกว่าโชคและบางท่านได้โชคแบบปุบปับได้โชคอะไรสักสิ่งอย่างได้เงินปันผลได้เงินอะไรที่คุณลงไประยะยาวก็ได้อยู่ดีได้เงินช่องทางเงินตรงนั้นเข้ามาหมุนเวียนนะคะในเรื่องของการเงินการทองของคุณยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะคะช่วงนี้น่าจะมีโอกาสดีๆหรือคุณกำลังจะพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้ได้ความสำเร็จเพื่อให้ได้เงินอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะบางท่านได้ข้อของมีค่าของมีราคาของถูกใจด้วยนะ นะคะ หรืออารมณ์ประมาณแบบนี้ ได้ของใหม่ <laughs> เสียเงินซื้อของใหม่ ได้นะคะช่วงนี้สิ่งสำคัญโชคของคุณคือการรวบรวมเงินได้โชคของคุณคือการทำงานแล้วได้เงินนะคะการค้าการขายอยู่ดีก็มองในมุมกลับบางทีชื่อเสียงคุณก็อาจจะเกิดขึ้นนั่นคือการมองในมุมกลับได้ถึงแม้ว่าจะมีคนแบบว่าจ้องทำลายอยู่นะคะจ้องมีปัญหากับคุณอยู่แล้วก็เด่นมากๆเลยค่ะคือบางท่านได้โอกาสได้ขยับขยายที่ทำกิน นะคะใครต้องการอยากจะเอาบ้านน่าจะมีโอกาสได้บ้านนะหรือได้ย้ายบ้านแบบปุบปับก็ได้นะ คะตรงนี้เกิดขึ้นได้นะย้ายบ้านย้ายงานอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นค่ะแต่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริม นะคะก็น่าจะประมาณนี้นี่คือเรื่องของโชคและที่สำคัญของชาวมังกรถ้าท่านรู้สึกว่าท่านมีความสามารถอะไรใดๆลุยค่ะทำค่ะอย่ามัวแต่คิดนะคะเงินมันจะมาโชคมันจะมาเงินมาจากความสามารถด้วย ความสามารถในการเจรจาสื่อสารความสามารถในการทำงานความสามารถที่จะมีคนเข้ามาส่งเสริมอุปถัมภ์ นะคะตรงนี้เกิดขึ้นทั้งนั้นเลยในเรื่องของโชคของคุณนะคะ แล้วก็ในบางท่านจะมองในมุมว่า จะมองในมุมแบบนี้นะ อาจจะมีในเรื่องของ โชคไปเกี่ยวข้องกับอะไรเอ่ย ใครที่จะเสี่ยงโชค ใครที่จะเสี่ยงโชคก็ลองไปเสี่ยงโชคกับ เด็กอะไรดูก็ได้นะคะตรงนี้ หรือเสี่ยงโชคกับคนใกล้ตัวด้วย โอ้ชาวมังกรจะได้ทรัพย์สินที่ทางที่ดินด้วยนะ ในช่วงนี้ น่าจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินได้ที่ทางได้ที่ดินหรือได้ผลประโยชน์มาจากทรัพย์สินที่ทางที่ดิน นะคะตรงนี้เกิดขึ้นทีนี้เรามาดูกันนะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยโยกถึงดวงโยกถึงตัวตนของคุณแล้วมีจังหวะหนึ่งที่มีดาวศุกร์มาอยู่ร่วมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคนที่มีปัญหาความรักอีกหนึ่งเรื่อง นะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างจริงๆจริงๆ ไม่ค่อยอยากจะทำนายอ่ะ ในคลิปในเรื่องของคนที่มีปัญหาความรักเนี่ย อ่ะมาดูกันค่ะเพราะว่าดาวระวังนิดนึงก็ได้นะคะระวังนิดนึง อ่ะมาดูกันนะคนที่มีปัญหาความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีค่าใช้จ่ายหรือใครที่อยู่ในปัญหาของความรักนะคะปัญหาที่ไปเกี่ยวข้องกับคู่รักผลประโยชน์เป็นคู่รักที่มีผลประโยชน์ต่อกัน นะคะมันจะมีปัญหาต่อกัน นะคะและบางท่านนะคะจังหวะก็ให้คุณระวังอารมณ์ร้อนความใจร้อนการวิวาทะการไม่เข้าใจกันการผิดใจกัน นะคะการมีปัญหาปากเสียงต่อกันต้องระวังมากๆเลยค่ะ นะคะส่วนบางท่านเนี่ยจะมองในมุมมองว่า ความรักของคุณบางท่านคบกับคนไกลอย่างเงี้ยนะคะคบกับคนไกลแล้วมันเป็นความรักที่แบบว่า มันเป็นปัญหา มันด้วยปัญหาในเรื่องของหนึ่งสถานะทัศนคติ หรือการใช้ชีวิตประจำวันหรือความไกลกันอันนั้นก็คือสาเหตุหนึ่งส่วน บางท่านคบกันรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเป็นความรักที่มันมีผลประโยชน์จะมองว่ามันเป็นผลประโยชน์ก็ระวังปัญหามันจะเกิดขึ้นหรือคุณรู้สึกว่าปัญหาความรักตรงนี้เขายังไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเราเลยสักทีนึง นะคะ เราเสียเวลาตรงนี้มามากแล้วและเราเป็นพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มอีกอย่างเงี้ย ปัญหาเกิดสิคะในช่วงจังหวะนี้นะคะส่วนบางท่านก็อาจจะไปแบบว่า เรียกว่า จะมองในมุมแค่ว่าคุณอาจจะคิด คุณอาจจะแค่คิดว่า ระหว่างคุณกับเขา นะคะมันน่าจะยากที่จะไปต่อเพราะบางท่านดันไปรู้เรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างว่าเขามีคนอื่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วก็ได้หรือเขาไปติดพันคนอื่นอยู่แล้วก็ได้ นะคะอันนี้ก็คือจะเกิดเรื่องนะคะจะเกิดเรื่องก็ควรระวังนิดนึง ใครที่มีปัญหาความรักนะ แต่บางท่าน อยากจะบอกว่า บางท่านจะมีจุดเปลี่ยนนะคะบางท่านรู้สึกว่าถ้าความรักมันไม่โอเคเลยกลับมารักตัวเองดีกว่า กลับมารักตัวเองได้เพราะน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปพัวพันกับคนอื่นก็ได้กลับมารักตัวเองหาความสุขใส่ตัวเองดีกว่าไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนแล้วอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ได้หมดโอเคน่าจะประมาณนั้นสิ่งใดๆก็ตามนะคะที่คุณรู้สึกคุณสงสัยที่คุณรู้สึกระแวง เคลือบแคลง ช่วงจังหวะนี้ความลับจะไม่มีในโลกสิ่งที่คุณเคลือบแคลงและสงสัยนี่แหละ นะคะ มันจะเกิดขึ้น มันจะความลับแตกมันจะจับโป๊ะแตกกันได้แต่ถ้าคุณอยู่ในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนแล้วเขามีเจ้าเข้าเจ้าของระวังนะคะว่าคนของเขาจะจับได้ค่ะนะคะนี่คือสำหรับคนที่ มีปัญหาความรักด้วยนะคะก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ ของชาวมกร ชาวมังกรค่ะบทสรุปของคุณค่ะช่วงนี้พลังมา ความสำเร็จมาจากเป้าหมายจากความคิด มาจากการอยากจะกระทำนะคะการอยากจะกระทำด้วยการอยากจะลุยอยากจะสร้างด้วยจุดเปลี่ยนมานะคะ วินาศอริการเปลี่ยนแปลงชีวิตอยู่แล้วการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆการเปลี่ยนแปลงการเริ่มงานใหม่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ สิ่งต่างๆใหม่ๆงานใหม่ๆ นะคะความรู้ความสามารถทั้งนั้นเลยค่ะนำพาโอกาสมาให้ใครต้องการไปศึกษาบางท่านจะมองในมุมแค่ว่า อยู่ในวัยทำงานก็จริงแต่เพิ่งเริ่มทำงานอย่างเงี้ยแต่ฉันอยากจะไปศึกษาต่อ ระดับสูงอย่างนี้ก็จะมีโอกาสด้วยนะคะก็จะมีโอกาสระวังใครมีปัญหากับคุณหน่อยนิดหนึ่งด้วยนะคะ บางท่านมีใครสักคนหนึ่งที่มีปัญหาขัดแย้งกับคุณ ส่วนการเงินช่วงนี้โอ้โหมีช่องทางการเงินค่ะ นะคะบางท่านได้เงินแบบไม่คาดคิดได้เงินช่วยได้เงินอุปถัมภ์พ่อค้าแม่ขายธุรกิจเงินมาทั้งนั้นนะคะในช่วงจังหวะนี้ นะคะงานจะมีโอกาสความก้าวหน้ามีโอกาสความมั่นคงใครต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมันก็คือเป้าหมายของคุณนะคะสร้างอาชีพได้สร้างความมั่นคงได้สร้างเงินได้นะคะนี่คือเรื่องของ ชาวมกรนะคะส่วนใครก็ตามที่อยู่ในความรักที่เป็นปัญหาแล้วมีผลประโยชน์คือความรักพ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มต่างๆนานา ระวังปัญหาเกิด นะคะปัญหาเราเชื่อว่าในหลายท่านน่ะ จะมีในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยในความรักอ่ะนะคะ ก็ระวังปัญหาเกิดนิดนึงคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไปส่งเสริมเขานะแต่เขาไม่ยอมให้ความชัดเจนกับเราสักทีนึงเลยนะคะณเวลานี้นะคะก็อาจจะเป็นคุณที่ว่า เหมือนกับคุณเคยหวังอะนะคะแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ได้นะคะ โอเคน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ระวังในเรื่องของปัญหาเกิดจริงๆเกิดจากการกระทำของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเรื่องราวของการปกปิดปิดบังหรือมีการไปพัวพันติดต่อกับใครสักคนหนึ่งเรื่องมันจะเกิดนะคะรักทางเลือกค่ะในช่วงจังหวะนี้ด้วย นะคะเดี๋ยวมันจะเป็นทุกข์นะ โอเคน่าจะประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของชาวมังกรเด่นมากๆเลยคือความสำเร็จ ใหม่ๆอะไรใหม่ๆจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตงานทางเลือกใหม่ๆโอกาสช่องทางการเงินใหม่ๆโอกาสได้ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมนะคะตรงนี้ด้วยและบางท่านจะมีโอกาสมากๆเลยช่วงจังหวะนี้การเดินทางบางท่านมีเกณฑ์การเดินทางแบบปุบปับก็มีอยู่ดีต้องเดินทางเฉยเลยก็มีนะคะน่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวมังกรนะคะก็ไพ่สรุปของคุณจริงๆออกมาดีมากนะหลายๆสิ่งหลายอย่างเลยค่ะมันคือจุดเปลี่ยนของคุณนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จมีความรุ่งเรืองมีความเจริญมีความก้าวหน้า สมหวังเรื่องอะไร เรื่องของการเงินและเรื่องของการงานนะคะก็น่าจะประมาณนี้นะคะช่วงนี้ช่วงเปลี่ยนปีด้วยช่วงปลายปีเข้าปีใหม่ด้วยนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข ความสุขความสวัสดีนะคะความมีโชคมีชัยนะคะตรงนี้ ในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขใครที่เป็นชาวมังกรพิมพ์71มานะคะจะได้รับทราบว่ายังมี FC ติดตามเราจนถึงท้ายคลิปนะคะ FC ที่ส่งกำลังใจเข้ามาให้ FC ที่กดไลค์กดแชร์ให้ FC ที่เพิ่งเข้ามากดติดตามใหม่นะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุข นะคะทุกท่านเลยค่ะมีความสุขความสำเร็จนะคะสวัสดีค่ะ